นี่ทุเรียนนี่
นี่ค่ะคุณลุงเจ้าของทุเรียนอีกหนึ่งคนนะคะคุณลุงน้อยค่ะ
ที่เลี้ยง
ลุงน้อยเคยมาหาลุงน้อยแล้วรอบนึงนะคะ ทุกคนค่ะ แต่วันนี้เราก็จะมาอีกปีที่สองแล้วเนาะนี่เป็นไง เวลาผ่านไปเร็วมากค่ะ ทุกคนค่ะ แต่ลุงก็ยังน่ารักเหมือนเดิม เราไปดูสวนทุเรียนลุงกันค่ะ
นี่
สวัสดีค่ะ ทุกคนอยู่กับบักมี่อีกแล้วนะคะ ทุกคนค่ะวันนี้บักมี่พาทุกคนมา สวนทุเรียนลินลดาค่ะ ทุกคนนี่ดูโอ้โห โหหมอนทองค่ะ ทุกคนค่ะอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ก็มีทุเรียนให้เรากินเหมือนกันนะคะ ไปเราไปเดินชมดูต้นทุเรียนกันดีกว่าว่ามัน สวนนี้เขาเยอะไหมไปค่ะ
ไปย้อยจะให้
ป้าย้อยค่ะ ทุกคนค่ะนี่เอาเอาทุเรียนมาไว้ให้บักมี่นะคะอ่ะไหน
อ่าบะหมี่แกง
ให้บักมี่แกงอ่ะจ๊ะ
แกงกะทินะ
แกงกะทิวะซ่านนี่ เดี๋ยวเราจะเอาทุเรียนป้าย้อยไปแกงกะทินะคะ ทุกคนว่ามันจะเป็นยังไง แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปเดินชมในสวนป้าย้อยก่อนนะคะ ทุกคนค่ะไปค่ะ
จ้า ทุเรียนนี่
นี่ค่ะ คุณลุงเจ้าของทุเรียนอีกหนึ่งคนนะคะคุณลุงน้อยค่ะ
ที่เลี้ยง
ลุงน้อยเคยมาหาลุงน้อยแล้วรอบนึงนะคะ ทุกคนค่ะ แต่วันนี้เราก็จะมาอีกปีที่สองแล้วเนาะนี่เป็นไง เวลาผ่านไปเร็วมากค่ะ ทุกคนค่ะ แต่ลุงก็ยังน่ารักเหมือนเดิม เราไปดูสวนทุเรียนลุงกันค่ะ นี่เลยค่ะ ทุกคนค่ะโอ้โหต้นทุเรียนดกมาก ทำไมมันดกขนาดนี้ ดูจ้ะอือหือ ดูนะคะ เดี๋ยวบังมี่พาไปดูใกล้ๆโอ้โห ทำยังไงปลูกได้ดกขนาดนี้ค่ะ ทุกคนค่ะ ดู โอ้โห นี่ คือแบบ สวยมาก นี่ค่ะ ค่ะ ต้นไม่ใหญ่นะ แต่ลูกดกมากเลยดู โอ้โห สวยมากๆเลยค่ะ ตื่นตาตื่นใจมากนี่ นี่ สวนทุเรียน ดู สวนทุเรียนเป็นๆเลยนะ <laughs> ของแท้ ดู ไม่กล้าจับแรงนะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ ไปจับมันไม่ได้เนาะ กลัวมันจะเฉ่ามือ โอ้โห อัน ตกใส่หัวนี่คือสิ คักอยู่เด้อจ้ะ เบิง อู้ย ตุปุเตะแปะ นี่ ทุกต้นเลย ดกทุกต้นดูค่ะ โอ้โห เบิง นี่ ทุกคน <laughs> นี่ขนาดนั่งอยู่เนี่ย มันต้นมันไม่สูงมากนะคะ ลูกดกมาก ปลูกยังไงให้ได้อย่างนี้ อืม เยอะเนาะ เอาจริงๆเยอะทุกต้นอะ ทางโน้นก็ทำคลิปกันนะคะ <laughs> นี่นะคะทุกคนมากับน้องชมพู่ เลขาส่วนตัว โอ้น้องชมพู่เป็นไงบ้างตื่นตาตื่นใจไหมคะ ลูกใหญ่ เลยค่ะทุกคน คือแบบ ทำไมมันดกขนาดนี้คะดู นี่ค่ะ บ้านไทยนิยมเนาะหมู่บ้านไทยนิยม ดกทุกต้นค่ะทุกคนค่ะ แต่ลูกใหญ่ๆตกใส่หัวนี่คือสิ หัวล้างข้างแตกวันนี้มากับน้องดาด้า
ครับ
<laughs> ไปดาด้าเราจะไปดู เอ้าใครนี่ ใครนี่ โอ้โห ไหนดาด้า present ต้นทุเรียนให้ เจดูสิ
อุ้ยกระป๋อม
อุ้ยกระป๋อม
อุ้ยทุเรียนแม่
อุ้ยทุเรียนแหมเมือง
หน่วยบักยางงามนี่บักใหญ่นี่ต้นฝุ่นกับหน่วยใหญ่เลยต้นฝุ่น
แมนบอ
เฮ้ยเขาจองเลย
เขาจองแล้ว <laughs> รีวิวได้น่ารักมากค่ะทุกคนค่ะนี่ กับน้องดาด้า โหนี่เลยค่ะทุกคนดูดาด้า
โอ้ทุเรียนดกคักเนาะ
ดกแห้งจ้ะเห็นบ่จ้ะทุกคนจ้ะบ่ฮู้ว่าเขาปลูกได้จังใดเนาะจ้ะเบิ่งดาด้า
เออมีแต่หน่วยใหญ่ๆแหม่
แม่นเธอจองลูกใด
นี่นี่นี่ลูกนี่
<laughs> ฉันเอาเบิร์ดต้นเด้อ
เอ้ยวันที่ยี่สิบห้าเจอกันครับ
ครับ เบิ่งค่ะทุกคนค่ะสวนทุเรียนลินลดาเด้อจ้ะนี่มากับน้องดาดา
แม่นอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์เฮาครับพี่น้อง
นี่ค่ะทุกคนค่ะวันนี้พาชมสวนทุเรียนลินลดาค่ะ อยู่ที่ไหนนะที่เนี้ย บ้านไทยนิยม
ไทยนิยม
อำเภอพนมดงรักนะคะ จังหวัดสุรินทร์เราก็มีทุเรียนเยอะๆแบบนี้ให้กินเหมือนกันนะคะ ทุกคน นี่สำหรับวันนี้ก็ ไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ